เบิ่งแดดเปรี้ยงๆอยู่นี่ แดดร้อน สวนผักคุณครู สวนผักคุณครู เบิ่งคุณพ่อ คุณพ่อฮ้อน ฮ้อนหลาย บรรยากาศมื้อนี้ฮ้อนเหงื่อแตกเลย ปานว่าบ้านเฮาอากาศฮ้อนฮ้อน เริ่มฮ้อนละ ฮ้อนแฮงแล้วก็เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่นก็แดดดี บัดนี้เพิ่นแดงเร็วเลย เพิ่นเริ่มเปลี่ยนสีละ เมื่อวานฝนก็ตกใส่เพิ่น ว่าสิออกไปขยายเพิ่มอยู่ ยังอัน ย้านฝนตกใส่อีกนะ มื้อนี้แดดว่าแต่ยังมาคืน เที่ยวเอาแม่น่ะเนาะ
ไม่
ไหน
ไม่มี
ไอชิตาวะ
ไม่มี
การฝนบ่ตกก็สิออกไปขยายอยู่ดอกมื้อนี้ กลับบ้านฮอดบ้านไปนี่ออกไปขยายเพิ่น ก็จะไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อจ้า ซื้อพันธุ์บักกูดมา 4 ต้น 8,000 เยน แล้วก็ค่าส่งอีก 1,000 ก็ตีเป็น 9,000 หน่อยๆเนาะ นี่ สี่ต้นนี่ สิซื้อมาลงขี้ดินใส่กระถางเก็บไว้ เดี๋ยวมาปลูกต้นบักกูดกันเด้อจ้ามื้อนี้ ค่าเพิ่นใหญ่ ค่าเพิ่นได้กินเนาะ มื้อนี้ฝนก็สิตกใส่เพิ่นอยู่ดอก เมื่อวานนี่เขาหัวก็มาส่งนะ เดี๋ยวมาเอาลงขี้ดินกันทีนี้ เอาขี้กระเดียนบางหนึ่งเพิ่นไต่อยู่นี่ เพิ่นไปไสล่ะ มันไต่เข้าขาข่อยได้โตบักใหญ่ มื้อนี้สิพามาหลังบ้าน โอ้ เพิ่นลี้อยู่นี่ หญ้าอันที่ว่าเอาเพิ่นออกมาผึ่งอยู่นี่ บัดทีนี้อันขี้กระเดียนเพิ่นมาลี้อยู่ข้างล่างเนาะ เพิ่นเย็นเพิ่นน่ะนะ มาที่นี่ซ่อมแซมแล้วแล้วก็สิอันเคาะขี้ดิน เอาทิ้ง ที่นี่เคาะขี้ดินออกแล้วก็สิเอาทิ้งน่ะ ที่นี่หญ้าพวกนี้ เคาะขี้ดินออกนี่ อันเพิ่นบ่งามก็หื้อเพิ่นออกมาเนาะ อันใดเพิ่นดีๆ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่ แผ่นนี้ก็ยังโอเคอยู่ ใส่ได้อยู่จั่งซี้นะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอันพวกนี้แล้วก็สิเคาะขี้ดินออก แล้วก็สิเอาใส่ถุงขยะทิ้ง ซ่อมแซมปานว่าแผนที่ประเทศไทยนะ มึงเด้อ เป็นจุดเป็นจุดอยู่ แผนที่ประเทศ แผนที่โลกเด้ แผนที่โลก เป็นด่างๆ จุดๆ เห็นบ่ เวลาเฮานั่งเครื่องบินนะ <laughs> หม่องนั้นประเทศไทย หม่องนี้ <laughs> หม่องนี้ประเทศไทย ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ มื้อนี้ว่าสิลงต้นบักกูด เอาต้นบักกูดใส่ขี้ดิน ซื้อขี้ดินมา ขี้ดิน ขี้ดิน ขี้ดินปลูกผัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดดอยู่มื้อวางวันพุธน่ะแดดแฮงๆ บัดนี้มันฝนตกใส่อีกละ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกละ ก็เลยยังบ่ได้มาขยายเพิ่นจักเทื่อนี่ เดี๋ยวถ่ายเพิ่นนั่นบ่ตกก่อนฝนก็เลย เขียวคือลือติ เขียว เขียวละนี่ ออกอาการสีเขียวละ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นคือกันบ่ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ เพิ่นถืกแดดดีๆ เพิ่นมีสิทธิ์เปลี่ยนให้อยู่นะ เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นสีอันนี้ละนี่ ออกน้ำตาล น้ำตาลละ เห็นบ่ ออกน้ำตาล น้ำตาลละ มันขวดที่เฮ็ด อันนี้ก็เขียว เขียวก็อย่าทนใส่ได้อยู่ แต่เดี๋ยวอันค่าแดดดีๆ เพิ่นก็สิเปลี่ยนให้นะ สีนะ มีสิทธิ์เปลี่ยนนะ เห็นบ่ เป็นสีเขียวไปละ บัดนี้สีเขียวอย่างหลายเลย อันนี้ปลาทองอยู่นี่ เอาแนวกินให้เพิ่นกิน เพิ่นไปลี้อยู่ไสบ่นี่ เพิ่นเห็นบ่ เพิ่นลี้อยู่นะ เพิ่นลี้อยู่นะ แต่เหลือต้น เหลือต้น เพิ่นนั่นตายเทื่อละหน่อย เทื่อละหน่อย หว่างหน้าหนาวนะ ตายกันว่าสิเบิดละ จ้า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็บ่ได้อัปเดตเพิ่นดอก แต่โดนละ มื้อนี้ละ หัวก็มาอัปเดตเพิ่นอีก เบิ่งอันที่ว่าอยู่ข้างในที่ขยาย บ่แม่นแต่เดือนใด นี่บ่แม่น 2 เดือนแล้วบ่นี่ นี่ เพิ่นนั่นเอาออกมาไว้นี่ ตอนแรกเพิ่นก็เป็นสีซีดๆ จืดๆ แล้วบ่มีอาการอิหยัง พอเอาออกมาไว้มุมนี่ เพิ่นถืกแดดว่างั้นนั่นเนาะ เพิ่นเปลี่ยนสีละ เป็นสีส้มละ อันนี้ที่ขยายเทื่อสุดท้าย หัวเชื้อเทื่อสุดท้าย ส่วนนี้กันที่เห็นนี่ สีก็เปลี่ยนอยู่ ก็ต้องท่าเบิ่งเพิ่นละ บ่ได้มาเขย่าเพิ่นเด้ แต่ก่อนนั้น ปีที่แล้วเขย่าทุกมื้อเลย ค่าถืกแดดน่ะมาเขย่า ช่วงหลังนี่บ่ออกมาเขย่าเพิ่น ว่าสิเอาต้นมะกรูดลงขี้ดินสิเฮ็ดจั่งใดยังคิดอยู่มื้อนี้ ยังคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับต้นมะกรูด เอาลงขี้ดินบ่ พอดีเดี๋ยวฝนตกใส่เพิ่นเนาะ มันก็สิงามแม่นบ่ เฮือนถ้าเอาลงมื้อลุน จั่งเอาลงก็ได้ละ โอ้ย ขึ้นบ่ได้เด้ เห็นดิเพิ่น ไป ไป นี่ ต้นมะกรูดซื้อมานี่ ว่าสิเอาลงขี้ดิน ซื้อมาสี่ต้น ต้นละ 2,000 เยน ต้น 2,000 เยน เอาเพิ่นมาต้นละ 2,000 เยน ซื้อกระถางมาแล้วล่ะ ว่าสิเอาใส่ขี้ดิน มาที่นี่ก็เลยคิดอยู่ว่าสิเอาจั่งใดกับเพิ่นเนาะ เก็บเครื่องมือกัน เอาเสียงอิหยังล่ะ โอ้ ลืมย่างออกมา ลืมว่าจี่บักเขือไว้เด้ แก๊สเพิ่นดังปิ๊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 เตือนอยู่จ้า มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายดอก มาอัปเดตนี่แหละ พามาเบิ่งหลังบ้านฮกๆ สิแปนก็บ่แปนจักเทื่อ ว่าแต่หญ้าก็เริ่มมันซ่อมแซมไปเทื่อละจุดเทื่อละจุด อันใดบ่งามก็รื้อออก เปลี่ยนใหม่ ไป เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบักเขือซะก่อน เพิ่นสิไหม้ซะก่อน ก่อนสิได้กิน มาเว้าต่อที่นี่ หน่วยเชอร์รี่เพิ่นหล่นทิ้งแหม เพิ่นบ่จับหน่วยแหม ดกเด้ ว่าแต่เพิ่นบ่จับหน่วย ลมมันแฮงนะ มันอยู่ต้านลมเนาะ ต้านลมพุ้นน่ะ หล่นทิ้ง แต่พวงนี้ก็ยังหลายอยู่ ว่าแต่สิได้กินบ่ได้กิน ว่าแต่ข้างในเพิ่นนั่นพุ้น ข้างในเพิ่นนั่นหน่วยเขียวอยู่ เพิ่นบ่ถืกลมอะนะ อยู่ข้างนอกนี่ลมทั่งเพิ่นนั่นปลิวแหว่งแหว่งหล่นทิ้งเบิด ปีแรกเนาะ นี่ที่ว่าเพิ่นเป็นหน่วยหลาย ปีที่แล้วมีอยู่บ่ถึง 10 หน่วยเลย นี่ปีที่สอง ปีหน้าเพิ่นก็สิหน่วยหลาย แมงบ่งมาไข่ใส่แล้ว โอ้ มีแมงบ่งพร้อมเด้อจ้ะ ออกไปดีๆ บ่ดีเนี่ยหล่นใส่หัวเลยเด้นี่ แมงบ่งมาไข่ใส่ คือสิกล้าออกไปอีกแล้วทีนี้ บ่แม่นหล่นใส่หัวแล้วติ ออกไปบางหนึ่งหั่น จ้า สุนุซี่สังเคราะห์แสง เห็นบ่ สุนุซี่สังเคราะห์แสง เพิ่นก็ออกสีส้มๆ แล้วล่ะ อันพวกที่ขยายก่อน ก็ตั้งไว้จั่งซั้นล่ะ ให้เพิ่นแดงเอง เขียวเองนั่นล่ะ เนาะ ว่าบ่ อยากแดงก็แดง อยากเขียวก็เขียว เป็นสีหยังก็ใส่ได้เบิดนั่นล่ะ ว่าแต่กันช่วงหลังนี่บ่ได้ออก โอ้ มุมนี้ นี่ยังมุมนี้เด้อจ้ะ มุมนี้ เดี๋ยวสิได้ไปแก้ไขเพิ่นอีก เอามื้อละหน่อย เหยียบหญ้าเพิ่นหลาย บัดทีนี้มันเป็นคล้ายๆ ขี้ดินติดรองเท้านะ มันก็เป็นแบนๆ เนาะ เป็นไปทาบเพิ่นน่ะนะ มันก็เลยกลายเป็นอันนี้ ย่างดูหลาย ก็ค่อยๆ ซ่อมแซมมันไป มันบ่งามก็เอาออกนะ หญ้ามันไคกว่าเอาทิ้งนะ พวกที่มันขึ้นมาเขียวๆ กัน เอามาอันเฮ็ดใหม่ นี่จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลูกอีสานสาวอุดร ชาแนลนี่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เพจ บางเทื่อเพจอันมีคนติดตามเพิ่นตั้งเป็นแสน เข้ามาอันกดอันติดตามให้อยู่ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า คันบ่มีคนเบิ่ง บ่มีคนติดตามให้ มันก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดเนาะ อันเห็นเพจเพิ่นใหญ่ๆ บางเทื่อเพิ่นเข้ามากดติดตามให้ก็มีกำลังใจต่อสู้กับอันเฮ็ดอันช่องยูทูบถ่ายคลิปต่อเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลูกอีสานสาวอุดร ชาแนลนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย